อันนี้เอาบรรยากาศนะคะ
ครั้งก่อนเราไปซ้ำเติมเขานะ
บรรยากาศจาก
คราวนี้เนี่ยเราให้จริงๆแล้ว
บ้าน
นี่ได้เยอะเพราะอะไรพี่เป็นร้อยเวรอยู่บางน้ำเปรี้ยวโรงงานเยอะแยะแถวสุวินทวงศ์อ่ะ
นะ ท่านรองแล้วก็คุณนายศิริวรรณนะ เนี่ยโอ้โห นะ
โรงงานมันก็มีอะไรไหมตำรวจช่วยพี่ไปคุยเขาก็เกรงใจเอ็กเอลหลังไหลมา
มาให้ดูเนาะ นี่ น้ำไม่ได้ติดนะคะ
แต่เงินไม่หลอกเขาเงินเข้าเราจริงแต่เขาไม่ได้อะไรเลยเสียตั้ง 16,000 กว่าไม่ได้อะไรเลย
นำมามอบให้ท่านในวันเกิดเนาะ
เรารู้สึกว่า
ของท่าน
ชวนเขามาแล้วเขาลงตั้ง 10,000 กว่า
วัน ท่านรอง
ไม่
เรา
นะ
หลอก
ก็ไม่ไปต่อ
ขึ้นตำแหน่งเนาะ
เขาเกรงใจ
แล้ว
แล้วก็วัน
เราไปหา 16,000มาต่อให้เขาก็ลำบากเนี่ย มันก็เลยไม่ได้ไง
ที่
ไม่ได้
ไม่ได้เงินแต่สูตร
สูญเสีย
เปิดโรงนวดเนาะ
เนี้ยได้เงิน สูตรนี้ได้เงินจริง
นวดแผนไทยนะคะ
เชื่อพี่
เอาไว้ช่วยนะคะ อันนี้ป้ายโบราณนะแสงอรุณนะคะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่นำมาฝากเนาะ ท่านคือคนนี้นะคะ อยู่สระบุรีนะคะ
เงินไม่เยอะ
เป็นเรื่องของความดีนะ
มันแค่ได้ทุนคืนก็ถือว่าคุ้ม
ความดีที่
แต่นี่มันจะทะลุทุนแล้วมันจะต่อเนื่องไง
พวกเราทุกคนนะคะ ได้มีโอกาสได้มาทำร่วมกันนะคะ
ตายแล้วก็ยังไหล รหัสนี้มันยังมีคนเนี่ยมนุษยชาติในโลกเนี่ย
ก็น้าออนก็ดีใจเนาะ ดีใจกับ
เป็นมรดกให้ลูกหลาน
ทุกเรื่องราวนะคะที่เกิดขึ้นในวันนี้ก่อนที่เราจะเดินทางนะ ไป จังหวัดชัยภูมิเนาะก็เก็บภาพนะ
อันแรกลองดูสูตรนี้ลองมาเมื่อไหร่
สวยๆงามๆนะคะเอามาฝากนะพี่ๆน้องๆของเรานี่คือ
แล้วน้องก็คิดว่า ก็เชื่อยายรักแหละ อย่าไปคบคนเก่า
บรรยากาศหลังงานเนาะ
ไม่เชื่อไหมต้องหาคนใหม่
หลังงานที่พวกเราได้ร่วมงานเมื่อคืนนี้แล้วเนี่ยจุดๆนี้แหละนะออนมาทานข้าวอยู่ตรงนี้นะ
คนเก่าน่ะเรารู้แล้ว เราถือว่าช่วยเขาแหละเขาสูญเสียแล้วเนี่ย
ก่อนหน้านั้นนะคะเคยมาทานข้าวตรงจุดนี้นะคะเห็นไหมฮะ ก็ กว้างนะคะกว้างมากนะคะเดี๋ยวน้องออนจะพาดูตรงข้างหลังเนี่ยจะเป็นสวนบัวเห็นไหมฮะ เห็นนะ เห็นนะ เนี่ยค่ะ ก็ เรารู้สึกว่า เราได้สัมผัสนะกับบรรยากาศที่ดีแล้วก็
ธุรกิจ
ร่มรื่นแล้วก็อยู่ในกับคนที่ดีๆเนาะ
ก่อนนั้นเราเจ๊ง มาเริ่มสตาร์ทใหม่
อยู่กับคนที่ จิตใจดีนะ แล้วก็แต่ละคนนี่หน้าตาทั้งหล่อทั้งสวยอะนะ นี่จากหลายจังหวัดนะคะนี่ที่นั่งอยู่ที่นี่นะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะเห็นไหมคะ พามาดูนิดนึงตรงนี้นะ ตัวนี้นะ ตู้นี้ก็เอาไว้เลี้ยงข้าวคนเนี่ย ใหญ่มากนะคะเห็นไหมฮะใหญ่มากนะคะ น้ำแมกเนติกของเราก็มีส่วนนะคะ มีส่วนในบ้านหลังนี้เราก็ดีใจมากนะ เรามีความสุขมาก
ต่อสื่อสาร
เยี่ยมเยี่ยม แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ทิ้งงานตามงานต่อเนื่องนะเอาจนสำเร็จนะ นี่นะคะ อันนี้ท่านรองจะเป็นคนชอบนะคะชอบที่จะเลี้ยงนะคะ ปลูกต้นไม้เห็นไหมคะคุณนายวันด้วยนะท่านก็เลยโอ้โหสุขภาพดีมากนะคล่องแคล่วนะคะ อันนี้คือจุดนะ จุดน้ำปลาคาร์ฟนะคะ เราก็โอ้โหสวยงามมากเลยนะเนี่ยเขียวนะแล้วก็อยู่ตามสภาพเขานะ ก็ดีใจเนาะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะนู้นด้านหน้านู้นนะ เนี่ยหลานๆก็เดินนะคะเดินเที่ยวเดินเล่นกันเนาะ สวัสดีจ้าลูกอันนี้เราก็มานอนตรงฝั่งนี้แหละนะตอนเรามาเราก็มานอนตรงอาคารนี้นะเนี่ยที่หลานเดินไปนะคะ ลูกหลานเยอะแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่ เขาเรียกอะไรอ่ะมีพลังงานดีๆเนาะ มีพลังงานดีๆนะก็เกิดขึ้นนะคะ ก็คือ ใครที่เข้ามาก็จะรู้สึกนะกับ บรรยากาศนะกับพลังงานแล้วก็กับคนนะคะอันนี้น้าออนก็เดินนะคะคุณนายก็พาเดินนะ นู้นทางฝั่งนู้นเป็น จุดของบ้านของ ที่บรรพบุรุษนะคะมีรูปบรรพบุรุษอยู่ตรงนั้นนะคะ อาคารนั้นนะ แล้วก็เนี่ยค่ะพวกเราก็เนี่ยพาดูนะเยี่ยมชมเนาะ เยี่ยมชมบ้านหลังนี้นะ เนี่ยทุกอย่างเกิดจากความ สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เกิดจากความมุ่งมั่นเนาะ ของท่านรองนะกับคุณนายเนาะอันนี้รถเราเนาะนี่ มาถึงแล้วนี่ มาถึงเราแล้วนะ9102นะถึงเราแล้วนะคะอันนี้ก็รถท่านนะ เห็นไหม ก็ มีโปรด้วยนะคะขายโปรถูกนะ โปรถูกคุ้มสุดนะอันนี้คือ โครงการประหยัดนะที่ท่านได้ทำอยู่เนาะ ท่านก็ทำแล้วก็บอกพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆเนาะ นู่นทางฝั่งนู้นไกลๆนู้นก็เป็นสวนบัวนะเห็นไหมสวยมากมากเลยนะ เป็นสีขาวนะคะบัวน่าจะเป็นบัวหลวงเนาะ บัวหลวงขาวนะเดี๋ยวนะขยายนิดนึงนะคะ จะเห็นไหมเนาะนะจะมาใกล้ไหมเจอเห็นไหมฮะ บัวเต็มไปหมดเลยนะฝั่งไกลๆนู้นนะน้องออนขยายให้นะ เห็นนะ คือทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่มีอะไรนะอยากให้เห็นบ้านหลังหนึ่งที่เขา ชอบนะชอบต้นไม้นะชอบต้นไม้ปลูกต้นไม้แล้วก็สองสามีภรรยาเขาก็จะทำต้นไม้นะพัฒนาเห็นนะ นู่นนี่นั่นนะคะประตูเห็นไหมฮะเนี่ย กลางนานๆเราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายภาพกลางวันให้เห็นนะเห็นไหม อันนี้ก็คือ เนี่ยค่ะสวนบัวเห็นไหม มันยิ่งใหญ่มากนะคะในความรู้สึกของพวกเราแล้วก็ถ้าไม่รัก เขาเรียกอะไรนะถ้าไม่รัก ไม่รักการต้นไม้จริงนะเขาคงจะยากนะ ลำบากเหมือนกันนะคะ ที่จะทำความสะอาดได้ขนาดนี้เนาะว่างั้นเถอะนะ นี่คือจุดนะมาถึงหน้าบ้านเนี่ย จุดนี้คือจุดหน้าบ้านเนาะนะเห็นไหม นู่นนะนู่นประตูถนนไปนู่นนู่นข้างหน้านู้นจะเป็นรถเห็นไหม นู่นนั่นอาคารใหญ่อยู่ทางฝั่งนู้นนะเมื่อคืนนี้เขาจัดงานเลี้ยงตรงจุดนั้นนะ ตรงร้านนวดนะคะ ร้านนวดนะคะ นี่ก็คือออกไปด้านหน้าพวกเราจะเห็นรถนะรถวิ่ง วิ่งไปวิ่งมา อาจจะแทบไม่ค่อยเห็นเลยนะนั่นน่ะตรงอาคารนั่นแหละตรงคือถนนนะ เพราะฉะนั้นตรงจุดเนี้ยเนี่ยถนนนี้ไปเนี่ยก็ไปโผล่นะโผล่ตรงนั้นนะด้านหน้าก็จะเป็นต้นสนนะต้นสนแผงนะ สนแผงใหญ่นะสวยงามน้าออนก็ผ่านตลอดนะ ผ่านแล้วเราก็เห็นแต่สนแผงนะเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะได้มาที่ตรงจุดนี้เนาะเห็นไหมฮะ เนี่ยไม่เคยคิดนะคะ เป็นต้นสนอยู่หน้าบ้านนะคะมองไปกรุงเทพทีไรก็เห็นแต่ต้นสนใหญ่ๆนะ 7-8 ต้นหรืออะไรเนี่ยเป็นต้นมันเป็นต้นเดียวที่ไม่เหมือนใครอ่ะนะคะ ไม่หลายต้นที่ไม่เหมือนใครเนาะเราก็มองมันก็สะดุดตาทางเพราะมันเป็นจุดที่เราเห็นชัดเนาะ เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็สไตล์โบราณเนาะ สวยงามนะคะเห็นนะอันนี้ประตูนะกลอนใหญ่มากเลยนะแล้วนู่นที่เราชอบก็คือตรงนั้นนะที่เมื่อกี้ที่น้องออนเดินมาเห็นนะคะ เนี่ยคือบ้านทรงแปดเหลี่ยม ทรงแปดเหลี่ยมสวยงามมากนะคะ รถก็หลายคัน ก็ไม่รู้จะใช้คันไหนบ้างอะนะเยอะไปหมดนะคะ บ้านตำรวจเนาะ ท่านก็อยู่ที่หินกองเนาะขึ้นเป็นหัวหน้าฝ่ายสอบสวนแล้วนะคะ เพราะว่าท่านคนเก่าได้เกษียณไปนะท่านก็ฉลองตำแหน่งเนาะ ทั้งฉลอง วันเกิดภรรยาด้วยนะ แล้วก็ฉลองร้านด้วยนะ เป็นครั้งเดียวเลยนะจบเลย นะ สวยนะ ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณบ้านสวยๆนะที่เราได้มาแวะได้มาพัก ได้มาอยู่ด้วยนะคะ ก็ ขอให้พวกเราทุกคนเนาะเห็นไหมนี่เจ้าของบ้านใจดีนะคะ ขอให้มี ความสุขเนาะท่านสุขภาพดีนะเห็นไหมไปละเดินไปละ
ในเมื่อเราส่งถึงขนาดที่เขาเป็นผู้นำผู้รู้เนี่ยเราต้องส่งความรู้นี้ให้กับคนที่เขาอยากได้เหมือนเรา
ตามจังหวะ นะคะ ค่ะ
เท่านั้นเอง
ค่ะได้ ใช่ <laughs> เอาไปเอามาเอาไปเอามาเองได้มาตั้งต้นอีกแล้วนะใช่ไหม
<laughs> มองเห็นคน มองเห็นคน
เขาเรียกว่าเริ่มต้น
ทำไมอ่ะก็หนูได้ตังค์มาแล้วเมื่อคืนนี้หนูก็ต้องรีบดี
ใช่ไหม
ถ้าสมมติเจนชวน
ใช่ไง
อีกคนนึงอย่างเงี้ยครับแล้วอีกคนนึงก็มีแอป ก็ให้เขาโหลดแอป
โหลด แล้วก็เขาโหลดไม่เป็นแล้วก็สอนเขาก่อน
นี่คือผู้ร่วมนะ
แต่ว่าบางคนที่เขาเก่งไอทีอ่ะอย่างเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ย
ร่วมทำการสวย
ครับ
เข้า
<laughs> น้องสมศรี
Google Chrome เข้า Play Store โหลดแอปเขียนพิมพ์คำว่า IPS
เราก็จะ พักคลิปนะ
พอนั่นเสร็จแล้วก็
พักคลิปไว้
เอาโหลดมาไว้หน้าจอ
ที่นี่ก่อนที่จะเดินทางนะคะ
แต่ คุณยังไม่มีรหัสก็ยังเข้าไม่ได้นะ
จะเดินทางกลับนะคะ
ใช่
กลับไปทางจังหวัดชัยภูมินั่นเองนะคะ
พอท่านรองคีย์เสร็จปึ้ งก็ส่งรหัสไป
ขอบพระคุณนะคะ
จำไว้เลยว่ารหัส standard ก็คือบัตรประชาชนอย่างของพี่สิริวัลสิริวัลมันก็จะเป็น S ออกมา
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะทุกการติดตามอายุ สมศรี
เราจะใส่คำว่า S
จะกลับวันไหนตอนนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวกลับตอนบ่ายนะคะเดี๋ยวกลับแล้วกลับพร้อมพี่
S S แล้วก็
บ่ายไป
น้องนั่นแหละ
ตัวเลขตามด้วย 1 2
แต่พี่ก็นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
ไม่ถึงบ่ายหรอกเดี๋ยวกลับแล้วค่ะ11
ค่ะ
โมง
เหรอแต่พี่จะกลับแล้วนะเพราะว่าของพี่มันหลายชั่วโมง
แต่ว่า
ค่ะ
กว่าจะไปถึงไอ้
ถึงแม้เจนนี่จะรู้รหัสพี่ตรงนี้
ชัยภูมิใช่ไหม
เดินทาง
ทักทายพี่น้องหน่อยทักทายพี่น้องหน่อย
แต่รหัส7 ตัวเนี่ย
ปลอดภัยค่ะพี่
ไม่รู้
ค่ะ
น้อง
ก็เข้าไม่ได้
ขอให้มีความสุขนะจ้ะจ้ะจ้ะขอบคุณค่ะ
เจอกันค่ะ
ถึงแม้เราจะเข้ารหัสนี้พี่ได้แต่รหัส
ค่ะ ท่านลองไปไหนอะ
ไม่ได้ก็ไม่มีใคร
ท่านลองไปดูหลานหรือเปล่านะอาจจะไปดูหลานนะคะโอเคเราก็พักคลิป ไว้แค่นี้เนาะ พบกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ